มาเสี่ยงทายความรักกับหมอดาวกันนะคะ วันนี้นะ ใครเลื่อนฟีดมาเจอนี่อาจจะเป็นดวงชะตาความรักของคุณนะคะ มาร่วมทายดวงกับหมอดาวนะคะ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ หมอดาวจะมีไพ่ละทั้งหมด 1 2 3 3 กองนะคะ ขอให้ท่านตั้งจิตตั้งใจดีๆนะคะ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณ ขอให้ดวงเปิด ฟ้าเปิด ขอให้ชี้ทางสว่างให้คุณ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณวันนี้ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 คุณเลือกหรือยัง ถ้ายังไม่เลือกหมอดาวให้คุณเลือกก่อน 1 2 3 เมื่อท่านได้กอง 1 กอง 2 กอง 3 ในใจแล้วหมอดาวจะเริ่มบอกนะคะ กองที่ 1 ถ้าใครที่เลือกกองที่ 1 ลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ มาลุ้นกันนะคะ โอ้โห เป็นคนจิตใจดี เป็นคนน่ารักมากนะคะ เป็นคนสายบุญ เป็นคนที่เข้าถึงทางโลกและทางธรรม ลักษณะเป็นผู้นำนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเรานะคะ แต่เป็นคนที่อบอุ่นหัวใจ เป็นคนนิสัยน่ารักนะคะ เป็นคนนิสัยน่ารักนะคะ เขาจะนำความสุขมาให้คุณ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เขาคนนี้มีลักษณะเป็นผู้นำ แถมยังเข้าถึงทางโลกและทางธรรม ลักษณะเนื้อคู่เนี่ย คุณพ่อของคุณนิสัยยังไงนะคะ เนื้อคู่ของคุณจะนิสัยเหมือนพ่อคุณนะคะ เขาจะเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่อบอุ่น และเป็นสายบุญตัวจริงนะคะ อายุอาจจะมากกว่าคุณ เป็นชาวต่างชาติหรือต่างศาสนา หรืออายุต่างจากคุณ แต่รับรองว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณคนนี้นะคะ เป็นคนที่น่ารักนะคะ จิตใจดี เป็นสายบุญ อบอ้อมอารี เป็นพ่อพระเลยทีเดียวนะคะ นิสัยจะคล้ายๆ หรือรูปร่างลักษณะจะนิสัยท่าทางบุคลิกเหมือนคุณพ่อของคุณเลยนะคะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่ 2 นะคะ พร้อมไปกับหมอดาวหรือยังนะคะ ไพ่ 3 ใบจะบอกลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นคนใจร้อนหน่อยนะคะ แต่วัยเนี่ย วัยกำลังเป็นหนุ่มไฟแรง วัยทำงาน เป็นคนที่มีความชำนาญงาน เป็นคนที่วาจาดีสุภาพนะคะ เป็นคนที่นะคะมีเสน่ห์นะคะ เจ้าชู้นิดๆ แต่เขาเป็นคนที่มากความสามารถทำงานหลายอย่างนะคะ แถมยังเป็นคนที่นะคะ เป็นรักที่ทุ่มเทนะคะ พอเจอปุ๊บเขาจะรักคุณนะคะ ทะนุถนอมคุณนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ เจอกันในสายงานนะคะ ลักษณะจะเป็นคนใจร้อนนิดๆนะคะ ใจร้อนแต่เป็นรักที่ทุ่มเท รักคือการให้ แล้วเขาก็เป็นคนยังไม่อายุยังไม่มากนะคะ เป็นวัยทำงานนะคะ เจอกันในสายงานหรือนะคะ จะเป็นคนทางไกล แต่ยังไงเจอแล้วจะเป็นรักที่ดีของคุณ นี่คือลักษณะเนื้อคู่ของคุณสำหรับใครที่เลือกกองที่ 2 นะคะ เป็นหนุ่มโปรไฟล์ดีนะคะ อายุไม่มากกว่าคุณแล้วก็ไม่ได้น้อยกว่าคุณนะคะ แตกต่างกันก็ประมาณ 3 ปีถึง 5 ปีไม่เกินนั้นนะคะ แต่สำหรับกองแรกเนี่ยจะต่างกันประมาณ 10 ปีได้นะคะ อายุจะแตกต่างจากเราประมาณ 10 ปี อันนี้จะแตกต่างกันไม่มากกว่าหรือน้อยกว่าก็ประมาณ 3 ปีถึง 5 ปี หรือวัยไล่เลี่ยกันนะคะ แต่รับรองว่าเป็นรักที่ดีของคุณ นี่คือลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ ส่วนกองสุดท้ายนะคะ ใครเลือกกองสุดท้ายนะ นี่คือลักษณะเนื้อคู่ของท่านสำหรับใครเลือกกองที่ 3 นะคะ เขาเป็นคนทางไกล เป็นคนที่รักสุขภาพมากๆนะคะ เป็นคน friendly มากๆนะคะ เป็นคนรักสนุก โลกสวย เป็นคนจิตใจดี มองโลกในแง่บวก มีพลังบวกในตัว แถมยังจะรักคุณอย่างทะนุถนอม แต่เอ๊ะนะคะ อายุเนี่ยจะแตกต่างจากคุณมากนะคะ เขาจะเด็กกว่าคุณ แต่เขาจะเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ ชอบมีของติดไม้ติดมือมาฝากคุณ เป็นคนนิสัยน่ารักอ่อนโยน แต่เป็นคนที่จิตใจเบิกบาน แถมยังอายุจะแตกต่างจากคุณแบบลิบลับเลยนะคะ ถ้าเด็กกว่าก็เด็กกว่าแบบ 10 ปีไปเลย ถ้าอายุมากกว่าก็มากกว่า 10 ปีไปเลย แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าคนคนนี้เป็นคนรักสุขภาพมากๆ ชอบออกกำลังกายนะคะ เป็นคนโลกสวย เป็นคนทางไกล แต่พอเจอปุ๊บเขาจะทะนุถนอมคุณ และเขาจะรักคุณมากนะคะ ที่สำคัญนะคะ เขาเป็นคนที่โรแมนติกมากๆ นิสัยน่ารักนะคะ จะชอบมีของขวัญของฝากมาให้คุณได้มีความสุขอยู่ไม่ขาดนะคะ เป็นคนโรแมนติกนะ อ่ะ ลักษณะเนื้อคู่ไพ่ทั้ง 3 กอง ใครเลือกกองไหนคุณน่าจะรู้แล้วนะคะว่าคุณเจอหรือยังลักษณะนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านที่มาเจอคลิปนี้ ขอให้คุณเจอรักที่ดี มีรักที่มั่นคง แล้วก็